สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานมาฝาก1คันนะครับ กว้างขวางนั่งสบายกับ Toyota Camry นะครับ คันนี้ปี 2004 เครื่อง 2.4 นะครับ เครื่อง 2004 ออโต้นะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายครับ คันนี้น้ำมันล้วนนะครับ เอกสารครบนะครับ ใครสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทครับ คันนี้เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง 2004 นะครับ เครื่องเดิมเป็นเครื่อง 2.0 นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเครื่องเป็น 2004 น้ำมันล้วนนะครับ โดยรวมรถสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบนะครับ กว้างขวางนั่งสบายครับ รุ่นนี้มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า แล้วก็มีแอร์แถว2นะครับ แล้วก็มีม่านหลังด้วยครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ กว้างนั่งสบายแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใครเข้าใจนะครับ มาชมเช็คทดลองขับได้เลยครับ ภายในสวยๆนะครับ ไฟส่องสว่างก็มีนะครับ ตกแต่งลายไม้ เกียร์เครื่องยนต์ใช้งานได้เลยครับ มาลองขับรับรองว่าได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ เบาะหนังสวยกว้างนั่งสบายแน่นอนนะครับ ราคา 69,000 บาทนะครับ ใครเข้าใจรับสภาพได้นะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เครื่อง 2004 เบนซินน้ำมันล้วนนะครับ แต่ก่อนเคย ติดแก๊ส CNG นะครับ เครื่อง 2.0 ก็ยกเครื่องไปแล้วนะครับ ใส่เครื่องใหม่เข้าไปแล้วนะครับ น้ำมันล้วนแล้วนะครับ เป็นเครื่อง 2004 นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ ใครสนใจถูกใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ดูรูปต่อกันได้เลยนะครับ รถสภาพเรียกว่า ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับคนที่เข้าใจได้ความกว้างขวางของ Camry นะครับ และอะไหล่ก็ดูแลไม่จุกจิกนะครับ ไม่ยากนะครับ อะไหล่เยอะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นค่ายโตโยต้านะครับ ก็ไว้ใจได้ในเรื่องของอะไหล่นะครับ มีทั้งแท้เทียบเทียมนะครับ ท่านสนใจนะครับ โทรเจรจานะครับ รถอยู่แถวคลอง7ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เนี่ยกว้างขวางแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้มีแอร์แถว 2 มีม่านหลังนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ตกแต่งลายไม้ สวยๆครับ กับราคาที่เปิดนะครับ คุ้มแน่นอนใครสนใจอยากได้ใช้งานโทรเจรจาเลยครับ ขอรูปได้นะครับ ติดต่อมาได้ครับ